บ่าวนกก็เอารถไป
ช่องนั้นเลย
จะยกนี่นะฮะ FC
ยกได้ไหม ยกขึ้นทีละอันเนาะ คิดว่าเนาะ มันจะได้ไม่หนักเนาะ
จ้า
เอาดิ จับดิ
เดี๋ยว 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 ต่อมาแล้ว
มาแล้วเนี่ย
โอ้ย คุณตาเหมือน
โอ้ย แกมาจากไหน เออ ยกเลย
ไป ไป
เออ ให้ทัพภูเป็นคนจับไว้ เอาแบบไหน เอาแบบไหน นอนเลยใช่ไหม หรือว่าสองอันก็ได้ หรือว่าไงก็ว่า
สองอัน สองอัน
เออ นกว่าสองอันก็ได้ เออ แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วฝั่งนี้เนาะ นกเนาะ โอเค นกว่าสองอันได้
เออ
เออ ล้อมันใหญ่อยู่
มาสามคน
สามคน
แม่ดาไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ได้ ได้ ได้
ยกหนักไม่ค่อยได้
เอาเหมือนเดิมหรือทำจากไหน
เอาแบบนั้นแหละ เอาแบบนั้นแหละ
มันต้องเอานี้ลงบ่ แบบนั้นนะ หรือว่าเอานี้ลงได้ นก อยากคิดดูซิ ให้นกคิด เพราะนกดูแล้ว
เอาคว่ำลงนั่นแหละ
เออ คว่ำลง คว่ำลง
คว่ำลงเหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนตัวนี้
โอ้ นั่นมีความมานี่
ต้องหันไหม ต้องหัน
ไม่ คว่ำอันนี้ลงเลยเนาะ น่าจะได้อยู่เนาะ อ่ะ อ่ะ จึ๊บจึ๊บ เออ คว่ำแบบนี้ดีกว่า
คว่ำแบบนี้เลยบ่
เออ คิดว่านะ
โอ้ โอ้
เนาะ เพราะว่ามันใกล้ๆเอง เออ ประมาณ 100 เมตร
เข็นไปเลย
เบิ่ง มันอันนี้ไหม โอ้ ไม่ อันนี้
ไป ให้หนุ่มๆเข็น
เออ เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เบิ่งไป เออ เออ แม่น แม่น
ให้หนุ่มๆ ให้หนุ่มๆเข้า
มาทางนี้ดีกว่า โอเคค่ะ อ้าว ร่วมด้วยช่วยกันเด้อ อ้าว ให้หนุ่มๆค่อยๆเข็นลูก เอาจะเอาไปไว้หน้าบ้านแม่หวังเด้อ เพราะว่าที่นั่นน่ะ คือ
ระวัง ระวัง
เออ ตัวนี้ ตัวนี้ลูก ตัวนี้มันจะต้องทำใหม่ เอาทำใหม่ดีกว่า
ทำใหม่ ทำใหม่ หงายหลัง
มันจะหงายเงิบแล้ว
หงายมาพิงมาเลยบอก
เออ เนาะ คือที่นั่นน่ะ มันมีกลางวันอะไรอะไรก็มีมานั่งกันอยู่ตลอด ก็เลยจะไปไว้ที่นั่น มันจะได้ใช้ประโยชน์ได้ อย่างที่
ก็อยู่ก่อน
อยู่บ่
ขึ้นมอนะ
เออ เอาไป เอาไป
หนึ่ง
ไปเนาะ เอาไปเนาะ
โอ้ ชน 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 ชน
เออ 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 ไปทางนั้น เออ
ค่ะ ค่ะ
เอา โอเค
โอเค
เอา โอเค
อีกสองรอบก็หมด
ใช่ อีกสองรอบ ใหญ่รอบหนึ่งแล้วก็เล็กรอบหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ 129 นะคะ ขอบคุณ
เราจะเข็นไปวางที่หน้าบ้านค่ะ ข้างๆ บ้านลุงนั่นแหละ มันจะได้ใช้ประโยชน์ คือเอาจริงๆ คือใช้ประโยชน์นั่นแหละ ประโยชน์ใช้สอย ที่นี่ไม่มีคนอยู่แล้ว เราจะวางตรงไหนเราก็ดูก่อน ใช่ คิดว่าข้างๆ ที่อันนี้แหละ ข้างที่มีหญ้านี่แหละ คิดว่านะ หรือจะเอาหน้า คิดว่าหญ้าตรงนี้มัน มุมมันดีอยู่ ให้แม่ดาเป็นคนจับ โอ้ย เดี๋ยวรถมา มาไว้ทางนี้ดีกว่า เอาลงไว้ก่อน แล้วก็ไปเอามาหมด แล้วค่อยเรียงว่าจะประมาณไหน
ทำแบบนี้แหละ มันจะได้ไม่ต้องยกหนัก
เรากำลังยกม้าหินอ่อนสีแดงนะคะ จากตรงสวนยางมาที่นี่ ยังไม่เสร็จค่ะ เอาต่อไปเอาอีก เอาไว้นี่เลย เป็นอะไรอันนี้นะ หรือว่าเอาไปด้วย ไปด้วยบ่ โอเค ขนต่อค่ะ สี่คนก็ได้อยู่จ้ะ <laughs> มันไม่มีคนก็
ไม่มีคน พี่ต่อก็เห็นมาก็ไม่รู้ไปไหนแล้วพี่ต่อ
มาแล้วบ่
มาอยู่นี่แหละ แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
จ้า ไปดู ไปดูกันนะคะ
คุณทองหล่อนะคะ ให้สติกเกอร์มาค่ะ คุณพี่ศักดิ์นะคะ ให้สติกเกอร์ คุณอะไรเนาะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะ
นี่นะคะ ก็มาขนขึ้นอีก ก็คงจะประมาณสามเที่ยว เอาไปแล้วหนึ่งเที่ยว ก็เหลือสองเที่ยว สองเที่ยวนะ
ให้แม่ดาจับล้อบอก
ใช่ แม่ดาจับล้อ
เอานั้นไปก่อนค่ะ
เอาอันกลางไปก่อนเนาะ จะใส่อีกตัวก็ได้นะเนาะ
ไม่ พอดีสองกล่อง ไป
ดึง
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
ไป
เออ
เข็นขึ้นไป โอ้ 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 เครือ โอ้ อันนี้นะ นี่นะคะ กำลังช่วยกันเข็นค่ะ โอเค เข็นไปเลย เข็นไปเลย
แล้วก็กด
<laughs> จ้า
ขอบพระคุณนะคะ
บรรยากาศก็ออกมืดๆ ค่ะ เพราะว่ากำลังค่ำพอดี
ใกล้ค่ำ
ใกล้ค่ำ ย่ำสนธยา ใกล้ค่ำย่ำสนธยา
ถ้าเดินมันก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ
หมู่ชาวนา
มันตาลายนะคะ ต้องนั่ง
ไม่ อันนี้นะคลิปจากคลิป
ต้องนั่ง
เราจ้องคลิป
ถึงจะอ่านได้นะคะ
เจ้าไลฟ์สดเนาะ
จ้า มันก็มืดด้วยล่ะค่ะ อ๋อ มีลูกก้อนยังเอาวางไปด้วย
นี่นะ มาถึงอีกแล้ว มาถึงอีกแล้ว
อันนี้เขาอยู่บ่ป้า อันนี้เขาไปอีกบ่
แม่น ให้มันอยู่ในมุมนี่เนาะ เออ ยับเข้าไปอีก ถ้าจะอยู่ก็อยู่มุมนี้แหละ แถวนี้แหละ เพราะว่ามันจังฮ่มน่ะนะ เออ
นี่ อันนี้เขาไปทางโค้งต้นไม้นี่ไม่ได้ครับ
นี่ก็จักว่าได้ยายเอ้ย เอาก็ยับเข้าไปจักหน่อย
มันมีหอม
เออ เออ ประมาณนั้น เออ ซะ เออ หันละ หันละ ได้อยู่ ได้อยู่
หมากใหม่มาละเด้อ บัดนี้มาเด้อ มาเด้อ
ไปเอาอีกก่อน ค่อยมาจัดเนาะ ค่อยมาจัด ทีนี้รอบสุดท้ายก็จัดระเบียบเลย จัดให้นั่งได้ ว่างั้นเถอะ
แม่ดาก็จะวานช่วยยกขึ้นล้อให้หน่อย เตียงค่อยนะ ค่อยจะแก่กลับบ้าน
โอ้ เตียงน่ะจะแก่กลับบ้าน จ้ะ ไม่เตียงหรืออันนี้
เตียงโน้น เตียงที่ตั้งอยู่นั่นน่ะ
โอ้
มันอยู่หม่องหั้นละ
มันมีเตียงอยู่บ่นั่นน่ะ
เออ เอาเตียงอันนั้นแหละ
อันนั่งคืออันนั้นนะ อันที่ว่าเป็นอัน
แม่น
โอ้ มันยกได้ใช่ไหม
ได้
จ้า บ่ ตัวนี้นะซุ้มนะบ่ได้เอา ซุ้ม อันนี้นะซุ้มวางของเนาะ หรือเปล่า
ซุ้มวางของ
รอบสามจ้า รอบสาม
นี่
มันยกได้อยู่บ่ มันนี้ขึ้นได้ใช่ไหม
เออ มันยกขึ้นได้ ไม่ได้ฝัง มันตั้งอยู่ซื่อๆ
มันหนัก
เออ
<laughs> เนาะ มันหนักเนาะ มันต้องใช้ เอาใช้แรงงานอีกเด้อ ถ้าตัวนั้นน่ะ
เอาหามนี่ขึ้นไปก่อน เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวค่อยคิด
แม่น พิจารณาใหม่เนาะ รอบที่สามค่ะ รอบที่สาม
เดี๋ยวนะ
รอบที่สามนะคะ
นี่เอาแบบนอนลงคือแต่เก่านะ ให้มันหามง่าย
เดี๋ยว เดี๋ยว
แบบนี้มัน
จะตัวเดียว
เนี่ยตัวเดียวทำแบบนี้นะ
ทำเหมือนเมื่อกี้นี้หรือเปล่า เหมือนตะกี้นี้ที่ว่าเอาหัวลง
เออ เอาอันนี้มันลงนะ
ยกใหม่
ยกขามันออก
ยกใหม่
เออ ยกขามันออก แล้วก็เอาอันนี้มันลง มันจะได้หันหน้าเข้าหากัน
พื้นที่เหลือเยอะ
มาจับอยู่จ้ะ
รอบสามนะคะ รอบสุดท้าย
ยกออกขาออกเลยลูก ยกขาออกเลย ได้ไหม
เอามา
อะไรนะก็ได้
เอาทางนั้นลงเนาะ เอาทางนี้ขึ้นเนาะ
เออ เออ
เอายกเข้ามา เออ
เออ นั่นล่ะ เอาลง
เข้ามาทางนี้ เออ
เออ
โอเค
เอาขึ้นแบบนี้
นั่นก็เหมือนกัน
มันจะได้เอาลงง่ายนะ
หันมาตรงนี้นะ
เออ
เออ แม่น แม่น เออ หันแบบนั้น
เมื่อกี้มันใส่ผิดท่า
มันก็เลยอันเดียวเต็ม เออ แบบนั้นแหละ เออ โอเค โอเค มาเข็นขึ้นตรงนี้ เข็นขึ้นเนิน
โอ้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว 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 ดึง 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 หมุนล้อ หมุนล้อ
ได้ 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 โอเค รอบสุดท้ายค่ะ รอบสุดท้าย
คิดว่าจะทำไม่ได้ก็เก่ง
<laughs> เนาะ สองหนุ่มก็เก่ง โอเคอยู่
สองหนุ่มนี่ก็เก่งนะ พอแม่เขาพูดแล้วเราเอาสต็อปเลย เราเอาไลฟ์ยาวเลยบอก อันนั้นแล้วนะ คลิปนั้น
ได้ยาวอยู่ดอก เพราะว่าเอาชั่วโมงอยู่ช่วงนี้นะ
ตั้งเป็นวงกลมเลย หันไปเลยลูก หันไปยกเขาหนังเลย พี่ต่อ มายกอันนี้ซอยเด้อพี่ต่อเด้อ ยกเตียงซอยนี่เด้อ
ตรงยกแค่นี้แหละ
หันเข้าไปเลย
เออ หันเข้าไปเลย หันเข้าไปหะนี้เลย
ฮะ เออ ไปเอาน้องแตงโมมา จ้า เอามาไว้นั่งกันตรงนี้แหละ น่ะ เสร็จเรียบร้อย ได้ที่นั่งกินข้าว ได้ที่นั่งไลฟ์สด
ใช่ นั่งคุยกันกลางวัน
ได้ที่นั่งคุยกัน
ได้ประโยชน์
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไป ว่านไปยกเตียงก่อนนี่นะ พี่ต่อว่านไปยกเตียงให้ร้อนเลยเด้อ
โอเคครับ เสร็จแล้วนะฮะ